ท่าน ขอเจริญพรท่านวันชัยจงสุขมณี นายกเทศมนตรีเทศบาลนครเชียงราย ผู้ กล้าอย่างมีเมื่อเรามีความกล้าหาญแล้ว เราจะต้องมีความอดทนอย่างมีเป้าหมาย ความอดทนนั้นจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ ในวโรกาสนี้ ในนามของคณะสงฆ์จังหวัดเชียงราย ในนามของคณะสงฆ์เทศบาลนครเชียงราย และในนามส่วนราชการ ฝากให้กับญาติโยมว่าจงมีดีสามทาง กายต้องดี วาจาก็ดี ใจก็ดี เมื่อท่านทั้งหลายมีสิ่งดีทั้งสามประการแล้ว สวัสดีจะเกิดขึ้นทุกท่าน โอกาสต่อแต่นี้ไป ขอญาติโยมทั้งหลายได้รับพรจากพระสงฆ์ต่อไป สัพพะโร
เกิดและกองคลังของทางเทศบาลนครเชียงรายค่ะ ราชรถศิลปะเชียงใหม่ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ช่างผู้ออกแบบอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ ซึ่งศิลปะเชียงใหม่นี้มีลวดลายลงรักปิดทองอย่างล้านนา รูปเทวดาพนมกร ได้รับอิทธิพลจากรูปปั้นของวัดเจ็ดยอดจังหวัดเชียงใหม่ ราชรถคันนี้จะบอบบางเป็นพิเศษ เพราะว่ามีลายเส้นที่อ่อนหวาน เมื่อนำมาแกะสลักด้วยไม้แล้วจึงมีความเปราะบาง แตกหักได้ง่ายค่ะ สายมูลและกองวิชาการและแผนงานจากเทศบาลนครเชียงรายค่ะ
สำหรับนะครับราชรถศิลปะแม่ฮ่องสอนนะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 โดยช่างผู้ออกแบบนะครับสลาโชติวัฒน์วรศิลปะสุวรรณนะครับ ตัวราชรถนะครับประดับด้วยหงส์คู่ด้านหน้านะครับ และด้านหลังมีเสาหงส์นะครับ ในรูปแบบของมอญประดับนะครับมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมของซุ้มประตูโขงของวัดพระธาตุลำปางหลวงครับ ที่เป็นเจดีย์กลมทรงระฆังคว่ำแบบพุกามล้านนานะครับ จุดเด่นนะครับมีลวดลายนะครับ เป็นศิลปะ
นี่คันสุดท้ายแล้วนะคะนี่คันที่ 9
ที่หาชมได้ยากครับ และในโอกาสนี้นะครับกับผมขอเรียนเชิญนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีนครเชียงราย ท่านวันชัยจงสุทนามณีนะครับ